สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม อยู่กับน้อยหน่าชุติพันธ์สุวรรณเชียนันท์ครีมทาแซนด์วิชหน่านะนะคะ วันนี้โจทย์ของน้องพุธลูกชายหน่าอยากจะทานเป็นครัวซอง ครัวซองเหรอลูกครัวซองธรรมดาก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเพิ่มความอร่อยด้วยครีมทาแซนด์วิชหน่านะสูตรครีมสด พร้อมด้วยโบโลน่านะคะ แล้วก็ชีส อันนี้เป็นเชดดาร์ชีสนะคะ ตอนซื้อมาเดี๋ยวจะเป็นแบบแพ็คใหญ่ ๆ เลยค่ะ ทีนี้เวลาใช้ก็เลยจะต้องแบ่งแบ่งใส่ถุงไว้นะคะ มันเป็นชีสแผ่นซึ่งซึ่งเวลาเราใช้ก็เขาจะสลับวางกันอยู่ เวลาใช้ก็จะใช้ง่ายขึ้นนะคะ เนาะส่วนโบโลน่า ยี่ห้อซูเปอร์เชฟนะคะ มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือว่าที่แมคโครก็ มีวางจำหน่ายเหมือนกัน ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเก้า บาทประมาณนี้ หนึ่งแพ็กเกจก็จะมีอยู่ประมาณอยู่ สี่สิบ ชิ้นนะคะ จากที่เคยนับมา หลายคนก็ถามว่าเวลาทำอุ่นสุกทำยังไง มันจะมีวิธีการเก็บรักษาแล้วก็มีวิธีการเตรียมการอุ่นนะคะ เข้าไมโครเวฟก็ได้ ทอดก็ได้นะ จะไปลวกก็ได้ ลองดูรายละเอียดตามซองที่คุณเลือกซื้อได้เลยเนาะ ส่วนครีมทาแซนด์วิชนะนะสูตรครีมสดนะคะ ผลิตจากมะนาวสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้ทากับขนมปังทำแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าทานคู่กับสลัดก็ได้ เพราะว่านี่คือน้ำสลัด แต่ว่าความพิเศษของน้ำสลัดของเราเนี่ย สามารถนำมาทาแซนด์วิชแล้วได้รสชาติที่ดีแล้วก็อร่อยมากนั่นเองค่ะ โอเค นี่น่ะเตรียมใส่ กล่องทัพเปอร์แวร์เอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันดูซิว่าน่าจะทำออกมาได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้ครัวซองซื้อมาจากแมคโครเป็นครัวซองตัวใหญ่จริงๆมันมีอยู่ประมาณสี่ชิ้นราคาอยู่ที่ประมาณหกสิบบาท แต่ว่าน้องพุทธทานไปแล้วเมื่อเช้านี้ชิ้นหนึ่ง ก็ยังเหลืออีกสามชิ้นนะคะ เดี๋ยวเขาจะเลิกโรงเรียนมาแล้วเดี๋ยวทำเตรียมไว้ให้เขาก่อน ค่อยๆทยอยใช้ก็ได้นะคะ ตัวใหญ่ก็นุ่มดีนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะมีอยู่สอง สองรุ่น จะมีรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ น่าจะทำเป็นครัวซองแฮมชีส ที่มีแฮมแล้วก็ชีสอยู่ในก้อนเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะซอยๆ เพื่อที่จะจัดให้เขาทานแบบง่ายๆนะคะ อ่ะ เตรียมก่อนนะ ครัวซอง ชีส ใส่กี่แผ่นดี อันนี้คือทานเองนะคะ นี่เขาก็จะแบบ สับหว่างกันไว้ ถ้าเราถ้าเราดึงตอนเขายังแข็งๆอยู่อ่ะ ก็จะไม่ขาดนะ <laughs> จึง สักสองแผ่นแล้วกันเนาะ ชึง โบโลน่านะคะ โบโลน่าเนี่ยนะจะเอามาทำเป็นช่อ เดี๋ยวเตรียมไว้สักสองแผ่นเหมือนกัน โอเค เอาละคะไป หั่นค่ะ ครัวซองหั่นนะคะ ถ้าเราหั่นหั่นแบบตรงกลางเลยเนี่ย เขาจะไม่โชว์หน้านะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องหั่นให้แบบ โชว์หน้าโชว์ตาสักนิดนึง เฉลียงเฉลียงฉลับฉลับนะคะ นี้ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำครีมทาแซนด์วิช หน่านะ สูตรครีมสดนะคะ ถ้าเป็นช้อนเนี่ยใช้ปลายช้อนนะคะ ใช้หลังช้อน ถ้าเรา ใช้หน้าช้อนคดอย่างเงี้ย เขาก็จะมาอุ๋งอุ๋งอยู่ตรงกลางถูกไหมแต่ถ้าเราใช้หลังช้อน คดตักนะคะ เวลาเราปาดเขาก็จะปาดได้หมดเกลี้ยง ไม่มีติดช้อนเนาะ ทามากทาน้อยขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะคะ ทาไปเพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติ นี่ ปาดชืด สักเล็กน้อย พอให้เป็นมีรสชาติ ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่ลูกเราและเรา <laughs> ส่วนชีสนะคะ ชีสเนี่ยถ้าใส่แบบสี่เหลี่ยมมันอาจจะดูแบบไม่เท่ ฉะนั้นเราก็ต้องมีการจัดทรงสักนิดนึง หั่นเป็นสามเหลี่ยมแล้วกันเนาะ ชืด อ่า วางชีสลงไป ชีสหนึ่งแผ่น สามเหลี่ยมที่หนึ่ง สามเหลี่ยมที่สองหน่อยดูหน้าตามก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนโบโลน่านะคะ น่าจะหั่นอย่างนี้ ชึด ใส่เลยได้ไหม เดี๋ยวลองใส่ให้ดู ถ้าเราเอามาแบบนี้แล้ว ใส่เลยอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกัน ก็จะออกมาเป็นแบบหน้าตาอย่างนี้ แต่นี่ไม่ เดี๋ยวจะทำแบบเป็นม้วนๆนะคะ ก็วิธีการชึบ หมุน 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 เป็นดอก ชึบ มีดอกไม้ด้วยค่ะลูก ชึบ หอมมากเลย ชึบ ดอกที่สอง ใส่ดอกไม้ด้วย <laughs> ม้วนนะคะ ชึบ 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 สองแผ่นก็ได้สี่ดอก อ่า ตาดา หน้าตาก็ออกมาแบบนี้ อันนี้คือพร้อมทานได้เลยนะ โอ้โห สวยงาม ครัวซอง โบโลน่าชีสนะคะ ใส่จานไว้ก่อนนะ อ่ะ จะเสิร์ฟอย่างใส่จานไว้นะคะ ขออีกหนึ่งชิ้น เผื่อมีคนอื่นอยากทานด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้อยากจะ ทำเป็นแบบ แบบไม่ดีทำเป็นแบบเป็นคำดีกว่า อันนี้เดี๋ยวทำเป็นคำ ชึบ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  ชึบ คำเล็กๆก่อนนะคะ อ่ะสามชั้น เราจะทำเป็น tower ขึ้นสามชั้นแบบนี้ชึบ เป็นยอดโดม ตรงกลาง ตรงกลางใส่เป็นชีสแล้วกันเนาะ สลับวาง เอาไปทำเป็นแบบจัดเป็นค็อกเทลก็ได้นะคะ เวลาเพื่อนๆของลูกเรามาเที่ยวที่บ้านเราอะค่ะ แล้วก็อย่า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 เป็นคุณแม่ใจร้าย <laughs> ถ้าเป็นคุณแม่ใจดีเดี๋ยวจะต้องมีของกินไว้ให้เด็กๆนะคะ แตะ ครีมทาแซนด์วิชน้ำสลัดเราสักนิดนึง เพื่อให้เขาแบบมีความหนืดนะคะ จะได้เหมือนทากาว อันนี้ชีสฉันนะลูก ชึบ การทำอาหารเนี่ยมันคือศิลปะนะคะ ทำได้หมดแหละ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน อ่า วางจึ๊ด อืม โอ้โห นี่เป็นชั้นเลย เป็นชั้นแบบคอนโดนะคะ แล้วเวลาเขาทานก็เดี๋ยวเอาไม้ ไม้คานาเป้ ไม้จิ้ม ไม้จิ้ม จิ้มไว้ ชืด อ่า ก็จะออกมาได้เป็นแบบนี้ จืดดือ ชึบ ชึบ อือฮึ ครัวซองเขามีความหอมแล้วก็อร่อยอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้การเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะว่ามันก็จะทำให้รสชาติของอาหาร ของเราเนี่ยอร่อยขึ้นนะคะ กลมกล่อมขึ้น แล้วก็จะทำให้ คนทานนะคะ ทานได้เยอะขึ้นโดยเฉพาะเด็กๆของเรา เขาจะแบบว่าทานยากไง จะทานข้าวจะอะไรอย่างเงี้ยก็ยากนะคะ ก็ต้องเลิกโรงเรียนมาก็ต้องเติมพลังให้ก่อน ก่อนที่เขาจะไปเล่นต่อได้นะคะ อันนี้พวกที่เป็นเศษๆแล้วก็จะเอามา ตกแต่งตามชอบใจ <laughs> อือหือ อันนี้บีบ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศหน่าจะใช้เป็นยี่ห้อ ภูเขาทองนะคะ รสชาติจะได้เป็นรสชาติของมะเขือเทศแล้วก็จะไม่เปรี้ยวมากเกินไปนะชอบ ชึบ อันนี้คือมายองเนสนะคะ มายองเนสกับครีมทาแซนด์วิชนะนี่คนละตัวกันนะคะ อันนี้มายองเนสใช้ยี่ห้อ Best Food Sweet Bakery จะมีรสชาติออกหวานหน่อยก็จะมาตัดกันกับ ตัดกันกับครีมทาแซนด์วิชนะนะได้เป็นอย่างดี ชึบ มีดอกด้วย อืม เสียงปั่นที่ได้ยินอยู่นี้คือกำลังเสียงเครื่องปั่นที่กำลังปั่นครีมทาแซนด์วิชหนานะนะคะ แม่จัดจะสวยขนาดนี้ถ้าไม่กินน้ำ เดี๋ยวจะโดนใช่ไหม อ่ะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็น ชีสวางเลย ชึบ ชึบ อันนี้เดี๋ยวแม่ราดซอสเลยนะคะลูก แป๊บ โอ้ยราดไม่สวยอะ รู้สึกเสียใจเลยนะเนี่ย ต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น หัวบีบมันไม่โอเค มันก็เลยทำให้ไม่สวย แล้วถ้ามันเละอย่างนี้ลูกจะกินไหม <laughs> ฉะนั้นเราก็ต้องเก็บปกปิดความเละเทะของการราดซอสไม่สวยด้วยครัวซอง <laughs> นี่ ปิดไว้เออ นี่ ดูดีขึ้นเยอะ <laughs> อ่ะโบโลน่าวางตรงนี้อีก นิดนึง ตึง แปะ นี่ แล้วก็ประกบด้วยตัวนี้ นี่ <laughs> เอารอดแล้วแม่ <laughs> จิ้ม จุ๊บ โอเค เสิร์ฟให้เด็กๆทานได้แบบง่ายๆนะคะ หมุนสักหน่อยดีไหม จะได้ดูแบบ มีสไตล์ ชึบ อ่ะ เยี่ยม เย่ อาหารว่างของ ลูกๆเราหลังจากที่เลิกโรงเรียนมานะคะ โอเค เป็นยังไง พอได้ไหมกับเมนูครัวซอง ตัวนี้ยังเหลืออยู่ ถุงเงิน ถุงเงิน ตัวนี้เป็นโพรง ตัวนี้เป็นโพรง เอา เอาโพรงออก เอาโพรง ทาครีมทาแซนด์วิชหน่อยนะลงไป ชึบ หยอด หยอด บีบซอสลงไป ชึบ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  เหลือโบโลน่าเสี้ยวเล็กๆอยู่ ใส่ให้หมดนะคะ <laughs> ตรงกลางเอาอะไรใส่ดี เอาชีสใส่อีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ ชีส ชีสเบอร์เกอร์ เด็กๆกับชีสนี่รู้สึกจะเป็นของคู่กันนะคะ ไม่เด็กๆหรอก เราก็ชอบเหมือนกัน อันนี้มายองเนส <laughs> แมบ อืม อร่อย เอาอันนี้ไว้ตรงนี้นี่ ชึบ แท้แด เสิร์ฟแบบเต็มจานเลยนะคะ เจ้าถุง เจ้าถุงเงิน รู้สึกว่าถุงเงินจะเห่ารบกวนคุณผู้ชมของนาทุกท่านแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูกันว่ามีใครมาที่หน้าบ้านนะคะ เป็นไรเดอร์หรือเปล่า นี่คือเมนูครัวซองนะคะ มีแฮมโบโลน่าแล้วก็มีชีสนะ เป็นเมนูง่ายๆ เอาไว้ทำให้คนที่บ้านเราได้ทานกันนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียไม่มากก็น้อยเนอะ อ่ะโอเค ถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง สาม Capture ครีมทาแซนด์วิชหนาหน้าสูตรครีมสด สนใจสั่งได้ที่ ไลน์ แอด แอดครีมแซนด์วิชนะคะ ชุติพันธ์เสือหน้าเชียร์นาลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ